เรียกได้ว่าเฉิดฉายเกินห้ามใจครับ ล่าสุดญี่ปุ่นออกมาคารวะสุภโชคร่างทองสุดๆหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งดุดันจนถึงขั้นโค้ชอิวาสะตาสว่างแฟนซัปโปโรออกมาคลั่งนับพัน ซึ่งคลิปนี้ผมเองก็จะพาคุณผู้ชมมารับชมกับคอมเมนต์จุใจแฟนญี่ปุ่น ในเกมล่าสุดที่สุภโชคสารชาติ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ พาซัปโปโรเอาชนะอากิตะทีมอันดับ สิบ ของตาราง โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล เจ ทู นะครับไม่ใช่ เจ ลีก แต่ว่าเป็น เจ ทู ซึ่งสุภโชคสารชาติในเกมล่าสุดเลยครับที่พบกับเบลาบลิสอากิตะทีมอันดับ สิบ ของ เจ ทู ณ เวลานี้ครับโดยซัปโปโรเองเป็นทีมอันดับรองบ๊วยของตารางโอ้โหถือว่าแตกต่างกันเยอะมากครับแล้วเกมนี้เนี่ยซัปโปโรมาเล่นในบ้านของอากิตะด้วยแต่ว่ารูปเกมซัปโปโรไม่รู้กินยาอะไรผิดขวดหรือเปล่าครับเล่นดีมากๆโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยที่เกมรุกสวนกลับแต่ละทีดุดันสุดๆและสุภโชคเองก็ได้เดบิวต์เป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงเล่นเลยตลอด สองสาม เกม สี่ เกมที่ผ่านมาเพิ่งจะได้ลงเล่นเกมก่อนหน้านี้และก็ยิงประตูได้หลังจากนั้นโค้ชก็ไว้วางใจมากขึ้นส่งลงเป็นตัวจริงทันทีและก็ถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ แปดสิบ ของเกมโดยฟอร์มสุภโชคนั้นถ้าเกิดใครได้ดูครับสัดเดามากๆสามารถทำแอสซิสต์ยกบอลตัดข้ามลายกองหลังให้กับเรียวตะอาโอกิปั่นเข้าไปนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นก็เป็นคนเริ่มต้นจ่ายบอลให้กับอาโอกิก่อนที่จะเปิดจากริมเส้นและก็ tap in เข้าไปง่ายๆครับนำ สองศูนย์ และประตูที่สามเนี่ยมาในช่วงครึ่งหลังเริ่มครึ่งหลังมาเพียงสามนาทีเท่านั้นก็เป็นสุภโชคที่เปิดมุมและก็เป็นจังหวะขลุกขลิกหน้าประตูซึ่งซัปโปโรก็ยิงเข้าไปได้อีกนั่นก็หมายความว่าสุภโชคมีส่วนร่วมทั้งสามประตูกับชัยชนะของซัปโปโรหลังจบเกมกล้องเนี่ยตามจับมากๆรวมถึงผู้เล่นสำรองมานั่งสำรองทีมงานสตาฟเนี่ยก็ขอแปะมือขอแท็บมือหน่อยซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่ทีมงานสตาฟหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นครับแต่ยังมีมุมมองของแฟนญี่ปุ่นแฟนซัปโปโรที่ได้ออกมาพูดถึงสุภโชคว่าเฮ้ยเกมนี้ทำไมสุภโชคสร้างความแตกต่างได้ถึงขนาดนี้และโค้ชเองก็ไม่ส่งลงตั้งแต่เกมแรกเลยก่อนหน้านี้เนี่ยสุภโชคเองก็คะยั้นคะยอนะว่าเอ้ยผมพร้อมลงเล่นแล้วนะผมพร้อมช่วยทีมแล้วแต่โค้ชก็ยังไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจเขาใช้ผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับเป็นดาวรุ่งเอยเป็นเยาวชนเอยจะพยายามปั้นให้ได้แต่เมื่อมองดูสถานการณ์แบบนี้แล้วสุภโชคสร้างความดุดันในเกมรุกได้จริงๆน่าจะเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ครองบอลเหนียวและก็เรียกฟาวล์ได้บ่อยครั้งที่สุดของซัปโปโรในเกมนี้ซึ่งก็มีคอมเมนต์หลากหลายเลยครับโดยเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าสุภโชคอาโอกิเคนโดบากาโยโกะเล่นเข้าขากันสุดๆแนวรับก็ช่วยกันดีแถมมีการจ่ายทะลุช่องที่แม่นยำเกมนี้มีแต่จะมันแน่นอนต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับเป็นเมนต์จากครึ่งแรกเขาบอกว่า ครึ่งแรกเนี่ยอาโอกิสุภโชคโดดเด่นสุดๆนะบากาโยโก้ก็พักบอลดีมากเปลี่ยนมาใช้ back four แล้วดูมั่นคงขึ้นส่วนอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคคือของจริงมองเกมรอบตัวได้ดีมากมีส่วนร่วมทั้งสองประตูและก็สร้างโอกาสได้เพียบถ้าเกิดอาโอกิกับสุภโชคยิงไม่ได้ก็คงต้องยอมแพ้แล้วอาโอกิเนี่ยยิงได้แต่ว่าสุภโชคยิงไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ลงมาล้วงบอลต่ำแล้วก็พาบอลเนี่ยบิวอัพเกมรุกขึ้นไปใหม่สุภโชคเล่นจังหวะแบบนี้บ่อยมากนะครับการเข้าไปในกรอบเขตโทษก็เลยมีโอกาสน้อยจังหวะน้อยต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าบากาโยโก้เนี่ยพัฒนาขึ้นทุกเกมนะวิสัยทัศน์ก็ดีแบบเจโบทอยในการกระจายบอลและสุภโชคเองก็เป็นตัวช่วย support เกมรุกของทีมเราได้ดีจริงๆส่วนเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าระบบ สี่ สี่ สอง คือคำตอบที่ใช่การกระจายภาระกองหลังได้ดีทาคาโอเนี่ยเติมเกมรุกได้ง่ายขึ้นทีมก็ดีขึ้นไม่ใช่แค่เพราะเปลี่ยนระบบทั้งอาโอกิและก็สุภโชคนั้นเล่นกันอย่างสุดยอดทำให้แนวรุกของเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นและก็ขึ้นมาเป็นตัว support ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยครับคอมเมนต์หลายคอมเมนต์สุภโชคมีส่วนร่วมเยอะนะครับอ่ะต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในมุมมองภาพรวมของเกมอากิตะตั้งรับ สี่ สี่ สอง แต่ว่าซัปโปโรยังหาตำแหน่งรับบอลในช่องว่างได้ดีอาโอกิกับสุภโชคสลับตำแหน่งกันได้ลื่นไหลทำให้แนวรับของอากิตะปวดหัวกันสุดๆในเกมนี้เมนต่อมาครับบอกว่าบากาโยโก้พักบอลสุภโชคกับอาโอกิเติมขึ้นไปเอาสองคนนี้เล่นด้วยกันหยุดยากแน่นอนระดับ เจ หนึ่ง ชัดๆก็จริงนะครับผมมองมาตรฐานสุภโชคในการเล่นวันนี้ผมคิดว่าก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับการเล่น เจ ทู สุภโชคเล่นเล่นได้สบายอยู่แล้วต้องไปเล่น เจ หนึ่ง ให้ได้ถ้าเกิดซัปโปโรยังเลื่อนชั้นไม่ได้ในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมคิดว่าสุภโชคเองก็น่าจะมองหาทีมใหม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดลงมาเล่นแบบนี้แล้วสภาพทีมแบบนี้การ support มันน้อยครับความโดดเด่นของสุภโชคก็จะน้อยตามลงไปด้วยเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกถ้ายิงได้เนี่ยไม่แปลกเลยแต่ยิงไม่ได้มันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่า โอกาสค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคเปิดบอลแม่นมากเล่นระดับ เจ วัน ได้สบายเลยและก็เข้าขากับอาโอกิสุดๆสุดท้ายคนที่ยิงได้ก็มีกันไปแค่สามคนอาโอกิสุภโชคและก็คอนโดจริงๆสุภโชคยิงไม่ได้นะครับก็เกือบจะยิงได้แหละแต่จังหวะหนิ่งๆมันก็ไม่ได้มาถึงสักทีส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเกมรุกของซัปโปโรคือความบันเทิงสุภโชคอาโอกิบากาโยโกและแดนกลางเองก็เคลื่อนที่เยอะแถมมีการจ่ายบอลแนวลึกมากขึ้นอีกจริงๆครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีครับแต่ครึ่งหลังพออากิตะได้ประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามเนี่ยรูปเกมเปลี่ยนทันทีนะครับโดน pressing โดนกดดันอย่างหนักจนกองหลังซัปโปโรเนี่ยเตะทิ้งเตะขว้างกันอย่างสเปซสปะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคเล่นดีมากซึ่งเราจะพึ่งบากาโยโกกับสุภโชคอย่างเดียวหรอแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า วิธีนี้มัน work เนี่ยครับแฟนซัปโปโรบอกว่าวิธีการพึ่งสุภโชคเนี่ยมัน work มากๆอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคเล่นได้ดีจริงๆเลยแต่ที่สำคัญนั้นอาโอกิกับสุภโชคก็ประสานงานกันดีเช่นเดียวกันซัปโปโรบวกประตูเพิ่มอีกเกมรุกของเรามันลื่นไหลสุดๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในเกมที่อาคิตะพบกับซัปโปโรเนี่ยสุภโชคมักจะรับบอลตอนยืนนิ่งมากกว่าวิ่งไปหาบอลแต่ว่าการมองเกมรวมไปถึงการจ่ายบอลของเขาแม่นยำระดับเครื่องจักรอาโอกิยิงเข้าไปเลยพวกคุณสุดยอดจริงๆต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคเปิดลูกเตะมุมบาบะโมงเช็ดที่เสาแรกบากอยโก้เกือบยิงเข้าแต่ว่าโดนสกัดก่อนที่อีเอซามะจะซ้ำเข้าไปซัปโปโรนำ สามศูนย์ ทำให้เกมขาดลอยในทันทีและสุภโชคเองก็เล่นได้อย่างสุดยอดขยันจนทำให้ทีมได้ครองบอลต่อเนื่องไม่อยากให้สุภโชคลากเลื้อยเกินไปควรเปลี่ยนเอาอาเซกาวะลงมาพักเกมให้ทีมเนี่ยแฟนญี่ปุ่นเป็นห่วงเลยครับบอกว่าไม่อยากให้ลากเลื้อยและก็ขยันจนทำให้ทีมเนี่ยได้ครองบอลอย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าเกิดมองดูการไล่บอลสุภโชคก็เป็นผู้เล่นที่ขยันคนหนึ่งเลยในเกมนี้นะครับต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเกมรุกของซัปโปโรนั้นแข็งแกร่งขึ้นเพราะมีบายากะเพราะมีบากายาโกอาโอกิและก็สุภโชคโดยพื้นที่ของเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสทำประตูก็เพิ่มมากขึ้นเทียบกับตัวรุกคนอื่นแล้วสุภโชคถือว่าเป็นตัวอันตรายกว่าชัดเจนต่อกันที่อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าในที่สุดเราก็ชนะเกมแรกแผง back four ช่วยทีมสมดุลดีขึ้นนาคามุระทาคาเอะคอนโดอาโอกิสุภโชคฟอร์มแจ่มและก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเมนต่อมาครับบอกว่าลูกเตะมุมของโอคาดะกับสุภโชคนั้นคุณภาพสุดๆดูเกมวันนี้แบบไม่ต้องลุ้นเยอะสบายใจขึ้นหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าดูเหมือนว่าผู้บรรยายเนี่ยจะคิดว่าสุภโชคเหมือนอาโอกิซะงั้นซัปโปโรชนะแล้วบากายาโก้กับสุภโชคนั้นเล่นกันดีมากในครึ่งแรกเกมรุกดูแข็งแกร่งขึ้นน่าจะยิงได้อีกเยอะใน เจ ทู อากิตะก็ไม่น้อยหน้าทำให้ทีมของเราในวันนี้ดูน่ากลัวขึ้นจริงๆเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของแฟนญี่ปุ่นจริงๆมีอีกเยอะมากที่ออกมาพูดถึงสุภโชคทั้งการบอกว่าเล่นดีและก็อยากให้อยู่ต่อยาวๆรวมถึงบอกว่าโค้ชอิวามาสะเนี่ยต้องพิจารณาใหม่เลยนะถ้าเกิดอยากจะพักสุภโชคต้องมีตัวที่เก่งกว่านี้ซึ่งแทบจะไม่มีเลยในซัปโปโรที่โดดเด่นเหมือนกับสุภโชคนะครับโดยหลังจบเกมครับยังมีสถิติของสุภโชคที่สร้างโอกาสให้กับทีมมากที่สุดซึ่งเป็นสถิติสำคัญของทีมเลยครับโดยผู้เล่นที่ยิงมากสุดนั้นก็เป็นคอนโดโทโมยุกิจ่ายบอลมากสุดก็เป็นบาสะเลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุดก็เป็นเรียวตะอาโอกิสร้างโอกาสมากที่สุดก็เป็นสุภโชคเข้าสกัดมากที่สุดก็เป็นอิเอมาสะเรอิและก็เก็บบอลจังหวะสองมากที่สุดก็เป็นเรียวตะอาโอกินะครับเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นในแบบของตัวเอง ก็เล่นกันดีทั้งทีมนะในครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังเกมรับถึงแม้ว่าจะมีการสเปะสปะแต่ก็ถือว่ายังช่วยกันได้ซึ่งผมชื่นชอบสุภโชคนะในเกมนี้เนี่ยใครได้ดูก็น่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสุภโชคดีกรีของเขามาตรฐานของเขามันสูงกว่าระดับ เจ ทู การเล่นกันตัวหนึ่งคนสองคนสุภโชคทำได้แต่ว่าทำไม่ได้บ่อยมากเพราะจะโดนตัดเกมโดนเข้าหนักเข้าแรงอยู่ตลอดซึ่งผมคิดว่าสุภโชคเองก็น่าจะพอใจกับฟอร์มของตัวเองแหละครับหรืออาจจะไม่พอใจนะเพราะดูเหมือนยังมีการติดขัดกับเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วก็การเลี้ยงกินตัวบางจังหวะการเปิดบางจังหวะเนี่ยยังล้นอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าได้โอกาสลงเล่นน้อยนะครับลงเล่นตัวจริงเพียงแค่สองเกมความกดดันมันก็ต่างกันเกมนี้เล่นนอกบ้านด้วยการไปเล่นในบ้านเนี่ยถ้าเกิดยิงได้ผมคิดว่าอาจจะเป็นความมั่นใจที่เยอะกว่านี้อีกสำหรับสุภโชคสารชาติแน่นอนเลยครับการที่มีสถิติสูงมีความโดดเด่นเกมต่อไปผมคิดว่ายังไงสุภโชคก็ไม่น่าพลาดกับการลงสนามเพราะจะต้องเจอกับเอฮิเมะของเอกนิษฐ์ปัญญาโดยเอฮิเมะตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับแข่งไปสี่เกมยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งซึ่งเอกนิษฐ์ก็ยังไม่รับโอกาสลงตัวจริงเรียกว่าผลงานของต้นสกัดผู้เล่นไทยเราตอนนี้ตกที่นั่งลำบากครับซัปโปโรเองยังดีหน่อยที่ชนะในเกมล่าสุดก็มีเพิ่มเป็นหกคะแนนถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบถึงสิบห้า ของตารางส่วนเอฮิเมะก็ต้องชนะสถานเดียวโดยต้นสกัดของเอกนิษฐ์อย่างเอฮิเมะเนี่ยจะแข่งขันกับเจฟยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงเดี๋ยวก็มารุ้นกันต่อนะครับว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ลงสนามหรือเปล่าเพราะว่าโค้ชของเอฮิเมะเองก็ออกมายืนยันว่าเป็นตัวหลักของทีมอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าหายการบาดเจ็บหรือว่าปรับตัวได้ก็พร้อมที่จะให้โอกาสยังไงรอชมรอติดตามกันได้นะครับกับฟุตบอล เจ ทู ของญี่ปุ่นผมเองก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบนี้กันให้จุใจโดยเฉพาะคอมเมนต์ซึ่งรออัปเดตในเกมหน้าที่เป็นดาร์บี้แมตช์ของไทยเราใน เจ ทู สุภโชคเจอกับเอกนิษฐ์ถ้าเกิดได้ลงทั้งคู่ก็เป็นเกมที่น่าดูอีกหนึ่งเกมรอชมรอติดตามนะครับเอาเลยในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย